Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it blend. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold.
Make it happen. Make it blend. Make it bold.
กด กด สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้เราอยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่ 86 กันแล้ว โอ้ย มาต่ออะไรครับผม <laughs> ร้องดังเกินไป เปลี่ยนที่อัดเปลี่ยนที่อัดด้วยเปลี่ยนที่อัด <laughs> คนต่อไปนะครับ มุราคามิ นัตสึมินะครับ ชื่อเล่นของเธอ นัทจังนะครับ นัทจัง ไอดอลที่เธอให้เสียงพากย์ มิยาชิดะไอนะครับ วันเกิด 7 กันยายน 1995 อายุ 27 ปี ราศีกัน กรุ๊ปเลือด A ส่วนสูง 152 ที่ติดตามของเธอผมก็ขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับนะ หามาได้เท่านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หามาได้เท่านี้ไว้ <laughs> ความสามารถพิเศษ ตีกลองนะครับ ระบายสี งานอดิเรก ถ่ายรูป ช้อปปิ้ง ปาเป้านะครับ แนะนำตัวของเธอนะครับ มุราคามิ นัตสึมิ เกิดเมื่อวันที่ 7 กันยายน คศ 1995 พศ 2538 ในจังหวัดโตเกียวนะครับ อาหารที่เธออาหารที่ชอบ เขาเขียนว่า ขอบขอบขอบเธอ ผมว่ามันน่าจะเป็นชอบของเธอนะครับ อาหารที่เธอชอบของเธอคือเนื้อนะครับ ผมแก้ให้แล้วกันนะ ประมาณนี้ และข้าว เธอชอบเล่นมุกเหมือนไออะไรวะ มิยาชิดะไอนั่นแหละนะครับนะ ตัวละครของเธอ เล่นมุกตลกประมาณนั้น เธอชอบเล่นเกม ผมขออนุญาตใช้บอท
FPS.
FPS
เช่น
Call of Duty.
Call of Duty
และเธอมี
Channel.
ช่อง
ใน
Nico Nico Video.
นิโก้นิโก้วิดีโอ
Nico Nico Douga.
NICONICODOUGA
ชื่อ
Murakami Natsumi's channel.
ช่องของมุราคามิ นัตสึมิ
村上夏美のなっチャンネル。
ช่องซุกซนของมุราคามิ นัตสึมิ
อนิเมะที่เธอชอบคือ
Cardcaptor Sakura.
ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่
ใช้บอทรัวๆเลย <laughs> ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย